แต่หลังๆมานี่กูรู้สึกแบบโอ้โห สุดเหมือนกันนะกูเนี่ย ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนไม่ได้พักผ่อนอะไรกับใครเขาเลย วันก่อนอาจารย์บอกเลข000แล้วมันออก00ค่ะ อะไรกูไม่เคยใบ้หวยใคร มันจะออกได้ยังไงกูไม่เคยใบ้กูใบ้ตอนไหนกูใบ้หวยเหรอไม่น่ามั้งกูจะใบ้ได้ไงหวย00กูไม่เคยใบ้00ที่อาจารย์ตอบ เหรอไม่รู้จำไม่ได้อะมีคลิปด้วยเหรอคลิปมีไหม กูเนี่ยนะใบ้หวยไม่น่าใช่ละมั้ง อาจารย์ประชด อ๋อถ้าประชดอะใช่แต่กูไม่ได้ใบ้อะนะ ทำไมออกอะไร00กูบอกว่า000เหรอแล้วออก00อ๋อแล้วนี่เรื่องจริงเหรอเนี่ย จำไม่ได้ไปพูดตอนไหนว่ากูไม่เห็นจำได้เลยว่า00อะไร ขอเลข3ตัวหน่อยค่ะ ไม่ถูกไม่เป็นไรขอเฉยๆ000ขอเลข3ตัวหน่อยค่ะ ไม่ถูกไม่เป็นไรขอเฉยๆ000
ดอก000ไงทั้งลาวทั้งไทยอ่ะ
อ๋อ
ออกทั้งลาวทั้งไทย
อ๋อ อุ้ยกูศักดิ์สิทธิ์แล้ว นี่กูศักดิ์สิทธิ์แล้วนะเตรียมตัวธูปเทียนนะ ทองคำเปลว น้ำมันแป้งมาถูกูมาแปะกูมาขัดกูนะเตรียมตัวได้เลยว่ากูศักดิ์สิทธิ์แล้ว
แป้งถูกก็โถ
นี่กระโถนกูศักดิ์สิทธิ์เตรียมตัวมากราบไหว้ได้เลยมึงดู ที่กูพูดมีผิดไหม ถ้ากูเป็นหมอดูใบ้หวยแล้วกูแม่นขนาดนี้นะมึงเตรียมตัวกราบกระโถนกูได้เลยกระโถนกูจะกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ที่กูพูดไว้มีอะไรไม่จริงมากนี่ จังหวะโบ๊ะบ๊ะทั้งที่กูไม่ได้มีเจตนาในการบอกหวยใครเลยแต่พวกมึงไปซื้อถูก00นี่กระโถนกูศักดิ์สิทธิ์ของจริงเลย เข้าใจหรือยังจังหวะโบ๊ะบ๊ะที่กูพูดมึงมาตลอดเวลา เนี่ยจังหวะโบ๊ะบ๊ะ กูไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยหาเหวอะไรพวกมึงไปถูกกันเอง มันไปตรงเองกูไม่ได้เกี่ยวข้องหาอะไรเลยกูไม่ได้มีเจตนาในการใบ้หวยใครเลยนี่กระโถนศักดิ์สิทธิ์มึงเข้าใจหรือยัง เนี่ยที่พวกมึงไปขอแล้วได้กันน่ะนี่ กระโถนศักดิ์สิทธิ์กราบกระโถนกูซะ00กราบกระโถนกู นี่ ที่มึงไปโดนนักใบ้หวยนักแม่นหวยใบ้กันแม่นจริงคนนี้เจ๋งเจ๋งจริงนี่ กระโถนกูกำลังจะเริ่มศักดิ์สิทธิ์กระโถนกูกำลังจะเป็นไวรัลในสังคมเพราะกูพูดว่า000แล้วออกจริง นี่แล้วเป๊ะทุกตัว มึงไม่ต้องกลับหน้ากลับหลังเลย000ไม่ต้องกลับสักตัวเป๊ะ มึงไปเอามาเลขตัวเลขไหนจากหมอดูร่างทรงที่ไหนมึงไปขอเทพเทวามามึงยังต้องกลับนะ2 3 3 2 4 5 5 4ของกูไม่ต้องกลับสักตัว00ไม่ต้องกลับ ตรงเป๊ะ นี่กระโถนศักดิ์สิทธิ์แล้ว อย่าลืมซื้อทองคำเปลวแปะให้กูนะเอาทองคำแท้นะแปะกระโถนกูด้วยแล้วกราบกระโถนกูซะ กระโถนให้หวย